สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เรามาออกกำลังกาย ห้า ท่ากับพี่แซนดี้กันนะคะวันนี้เพื่อลดพุงลดเอวนะคะ เริ่มเลยค่ะท่าที่หนึ่งเขาเรียกว่าท่า High Knee March นะคะ ซ้ายขวานะคะ สลับกันทำ สิบห้า ครั้งค่ะ นับไปเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ถึง สิบห้า ครั้งนะคะ ท่าที่สองค่ะ Knee Crunch นะคะ ซ้ายขวานะคะ สลับกันเหมือนกันนะคะ สิบห้า ครั้งค่ะ ในขณะทำนะคะเพื่อนๆ อย่าลืมเกร็งหน้าท้องไปด้วยนะคะ เพราะว่าการเกร็งหน้าท้องนะคะ จะช่วยให้เราโดนเต็มๆเลยค่ะนะคะ แล้วก็จะเห็นผลเร็วขึ้นนะคะ ทำแบบนี้นะคะ สลับกันนะคะ ซ้ายขวา สิบห้า ครั้งค่ะ ก็จะได้ในส่วนเอวนะคะ แล้วก็จะได้ในส่วนพุงนี่นะคะ ท่าที่สามนะคะ ท่าโททัชนะคะ เตะเท้าขึ้นไปให้สูงที่สุดนะคะ แขนกับขาสลับข้างกันนะคะ เพื่อนๆ ไม่ได้ ไม่ได้อยู่ในฝั่งเดียวกันนะคะ เพื่อนๆ ทำแบบนี้นะคะ ข้างละ สิบห้า ครั้งเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวทำ อ่า ข้างขวาเสร็จนะคะ เพื่อนๆก็เปลี่ยนเป็นข้างซ้ายนะคะ เรากำลังอยู่ในท่าที่สามกันอยู่นะคะ เพื่อนๆ เขาเรียกว่าท่าโททัชค่ะ ทำไปนะครับ ผู้หญิงเราอย่าหยุดสวยนะคะ การออกกำลังกายนะคะ เราก็ออกตาม อ่า อายุนะคะ ตามสภาพร่างกายค่อยๆทำไปนะคะ ถ้าร่างกายเขาปรับสภาพแล้วเราก็สามารถที่จะ อ่า ทำกิจกรรมอะไรหนักๆมากขึ้นได้นะคะ โดยเฉพาะพี่แซนดี้อายุมากแล้วนะคะ ย่าง หกสิบเอ็ด ปีแล้ว เมื่อก่อนออกกำลังกายแต่เราก็หยุดไปนะคะ ช่วงหนึ่ง ดูสิ ปล่อยตัวอ้วนเลย ท่าที่สี่ค่ะเพื่อนๆ ท่า side crunch นะคะ ซ้ายขวานะคะ สลับกันนะคะ ท่านี้จะได้ในเรื่องของเอวนะคะ แล้วก็ในเรื่องของหน้าท้อง เพื่อนๆอย่าลืมเกร็งหน้าท้องไปด้วยนะคะ เวลาทำ จะโดนเต็มๆเลยละค่ะนะคะ ทำแบบนี้นะคะ ห้าท่านะคะ ทำแบบนี้นะคะ สิบห้า ครั้ง แต่ละท่านะวนไปสามรอบนะ ต่อไปเป็นท่าสุดท้ายแล้วค่ะ ท่าที่ห้านะ เขาเรียกว่าท่า High Knee Touch นะคะ ซ้ายขวาสลับกันเหมือนกันค่ะ นับกันไปนะคะ สิบห้า ครั้งนะคะ เดี๋ยวต่อไปเราทำเสร็จแล้วนะคะท่าสุดท้ายเดี๋ยวเราเตรียมอ่า คูลดาวน์นะคะการคูลดาวน์ก็จะเป็นอ่าท่าที่อ่า ช่วยในเรื่องของการคลายกล้ามเนื้อนะคะ เดี๋ยวเรามาคูลดาวน์ต่อเลยนะคะหลังจากที่เรา ออกกำลังกายห้าท่านี้แล้วเสร็จนะคะเพื่อนๆ สลัดแข้งสลัดขาสลัดมือนะคะสลัดมือสลัดเท้านะคะ ง่ายมากอ่ะคูลดาวน์นะคะก็ ยืดยืดกล้ามเนื้อสักหน่อยนะคะเพื่อที่จะให้กล้ามเนื้อผ่อนคลายนะคะไม่เกร็งนะคะทุกครั้งนะคะที่เรามีการออกกำลังกายเราจะต้องมีการคูลดาวน์นะคะเพื่อนๆนะคะ นี่แหละค่ะง่ายๆค่ะสำหรับอ่า เพื่อนๆที่อ่า รักการออกกำลังกายนะคะถึงอายุมากแค่ไหนนะคะเราก็ ผู้หญิงเรานะคะเรื่องสุขภาพสำคัญที่สุดนะคะเพื่อนๆ ง่ายไหมคะ ทำตามกันได้เลยค่ะเพื่อนๆนะคะ ยืดเส้นยืดสายกันนะคะเขาเรียกว่าการ คูลดาวน์นะคะ สู้ๆค่ะเพื่อนๆเป็นกำลังใจให้กับ ทุกคนเลยนะคะ ผู้หญิงเรานะคะต้องสุขภาพแข็งแรงนะคะ บายค่ะเพื่อน